เอาเก้าอี้ที่ได้เมื่อกี้ไป ไหนลีลา ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิง จริตจะก้านเหนือเหลือเกิน โอ้นักเรียนรุ่นไหน มันยังเก็บเสื้อผ้าเก่าๆไว้ได้นะเก่งนะเนี่ย ยืมเด็กที่สอนมา เสื้อผ้าเด็กใส่แล้วระเบิดเสื้อผ้าเด็กเซ็งเลย ย้อนกลับไปใส่ไม่ได้แล้ว
ณ โรงเรียนหาดแก้ววิทยา นักเรียนห้องเรียนห้องม
บรรจุแล้วอ่ะดูชุด
.3 ขออภัยนะคะม .6/3 นะคะกำลังนั่งรอเรียนรายวิชา ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ใส่วะน่ะ
ซึ่งเป็นรายวิชาของครูอังคณานะคะอย่างใจจดใจจ่อนะคะ ดู นักเรียนนะคะ
ยายะ แอปทักษะออนนะ
นี่เพื่อนๆคะ เมื่อไหร่คุณครูอังคณาจะมาสักทีล่ะคะ คอยอยู่นานแล้วเนี่ย
วันนี้เหรอสงสัยไม่มาแล้วมั้งเรามีอะไรจะทำกันบ้างเนี่ย
ถ้างั้นวันนี้เรามีเพลงใหม่ เราเต้นกันดีไหม เย้ เพลงเนื้อเราเพิ่งโหลดมาใหม่เธออุ้ยมันมาก มันที่สุดเลย
ตัวนี้แรงนะตัวนี้
แต่ก็ยังอยากกินไก่เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่อร่อยดีเนื้อหมีเนื้อหมีเนื้อหมีไม่เอาไม่เอาไม่เอากินมัน
ไม่เห็น
นี่นักเรียน
Oh my god
สนุกกันพอหรือยังคะเนี่ย อ่ะ ครูเข้ามาสายเว็บเดียวเนี่ยห้องเรียนกลายเป็นสนามเด็กเล่นเลยนะคะ
นักเรียนเตรียมกล่าวสวัสดีคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะอ่ะวันนี้เนี่ยคาบที่แล้วเนี่ยครูได้มอบหมายให้กับพวกเราเนี่ยได้มานำเสนอผลงานใช่ไหมคะ พร้อมไหมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะนำเสนอกันเลยไหมคะ ค่ะ กลุ่มหนึ่งนำเสนอเรื่องอะไรคะ
หนูค่ะ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ พวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กที่มานำเสนอในวันนี้นะคะ มานำเสนอของการแสดงของมโนราค่ะรู้จักไหมคะมโนรา
ไม้
จักไหม
ไม้
จักไหมคะ
ไม้ยักษ์
ไอ้ยาเชยจังเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่าถึงประวัติโนราค่ะ โนราเนี่ยเป็นการแสดงพื้นเมือง ของภาคใต้ เกิดขึ้นครั้งแรกตอนแรกเลย ในสุโขทัยตอนต้นนะคะ ซึ่งบัดนี้นะคะเขาว่ามันถ่ายทอดมาจนถึง หัวเมืองของภาคใต้ แล้วก็ จังหวัดแรกของภาคใต้ที่ว่าเกิดโนราก็คือจังหวัดพัทลุง แต่ว่าเขาว่าตอนแรกเพื่อน แรกเพื่อนนั่นแหละนั่นคือบัดนี้นะคะคืออยู่ที่ตำบลนั้นบางแก้ว
ประวัติศาสตร์ได้เล่าเรื่อง
อำเภอพัทลุงค่ะ
แรงมากนะ
ซึ่งโนรานี่มันก็มีท่ารำหลักๆนะคะ ซึ่งพวกเรานี่ก็เอามาให้ทานได้ชม อยากชมไหมคะ อยากชม
เสียงนี้ด้วย
ทีจ้าเล่นตายนี่ดูเรื่องไม่เบิก ดูเรื่องไม่เบิก
ไม่โหลเรื่องเลย
ไอ้ยาละกะ เดี๋ยวจ้าแปลความกัน
ฮะ แพ้ดิแพ้ดิขึ้นตัวสัตว์ไต
ก่อนจะแปลมาฟังศัพท์เทคนิคกันก่อนนะคะ ฉานก็คือฉันแทนตัวเองของคนสมัยโบราณ บัดนี้เหลือแค่คนนี้ค่ะที่ยังใช้อยู่ แล้วก็จริงๆนิยมหลากหลายแพร่หลายก็คือภาคใต้ก็คือหนักเหนียน หนักเหนียนคือนิยมกันอย่างแพร่หลาย แล้วก็แพร่กระจายก็คือลุกลามหรือว่า ลามในภาษาใต้คือแพร่กระจายไปทั่ว แต่ว่าถ้าแลนนี้ตัวเงินตัวทองนะคะ อย่าภูมิใจถ้าใครแอบชมว่าแลน แล้วก็ จริงๆแล้วเมื่อกี้ประวัติที่เพื่อนพูดมาก็คือหนัง ขอโทษค่ะ มโนราหรือโนรา เป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยตอนต้น เชื่อว่าได้รับอิทธิพลมาจากการร่ายรำของอินเดีย ในสมัยที่เกิดขึ้นครั้งแรกก็เกิดขึ้นที่หัวเมืองพัทลุง ซึ่งตอนนี้ก็คือตำบลบางแก้วจังหวัดพัทลุง องค์ประกอบหลักๆของการแสดงมโนราก็ได้แก่การรำ การร้อง และการแสดงเป็นเรื่องราว แต่ที่เราสังเกตเห็นทั่วไปก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการรำ ซึ่งวันนี้ในกลุ่มเราก็จะนำเสนอการรำมโนรา เชิญคุณครูและเพื่อนๆรับชมได้เลยค่ะ
นอกก็ร้องมัน หลังจากแสดงเสร็จแล้วกรุณา พบหน้าด้วยแล้ววอเตอร์เพน
เหนื่อย ที่ยืนนี่คือลมเลยนะ
อันเล่อันเล่อันเล่เรื่องจบชัดว่าเรื่องจบทีนี้ ร้อยไม่ร้อย สู้ได้ไหมแต่กี่คนสู้ได้ไหมนะ ร้อยไม่ร้อย ไอ้ยะไอ้ยะค่ะ
สำหรับการแสดงของกลุ่มเรานะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็นำเสนอได้ดีมากนะคะครูก็ขอชื่นชมกลุ่มต่อไปพร้อมหรือยังคะ นำเสนอเรื่องอะไรเอ่ย เชิญเลยค่ะ